โอเคได้ตัวยักษ์มาอีกแล้วเฮ้ยมาแล้วพวกเรามาแล้ว ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดวีรบุรุษก็ได้กละอะฮะ เดี๋ยวทำไมนางมาอยู่ที่นี่ล่ะ ทุกคนใจเย็นๆนะเชื่อไหมว่าลาเวเนียเนี่ยเป็นผู้วิเศษที่เราต้องการ ฟังนะข้ารู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้าแต่ข้าแก้ไขมันได้ กลับตัวกลับใจซะข้าสามารถเล่นเพลง Summoner ได้ ก็ได้แต่เมื่อจบเรื่องแล้วลาเวเนียเจ้าจะต้องรับโทษกับสิ่งที่เจ้าทำ โอเคข้ายอมรับผิดแต่ก่อนอื่นเวก้าพวกเราต้องตามมาดุกไปก่อน ไปหามาดูให้เจอ เดี๋ยวขอ up skill ก่อนนะ ไปลุยจบแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะลายสุดท้ายละ เจอมาดุกแล้วว่ะ ไปไหนอะเนี่ยไปหาลาเวเนีย ที่นี่แหละข้าต้องเข้าไปใกล้มาดุกเพื่อเล่นเพลง Summoner ข้าชุบชีวิตเจ้าได้นะแต่ข้าชุบชีวิตตัวเองไม่ได้ ดังนั้นระวังหลุมใหญ่นั้นด้วย ไป ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย อสูรกาดว่ะเฮ้ยหยุดนะพวกเจ้าไม่ได้อยู่ในรายชื่อแขก ไม่ได้เชิญกูเหรอฮะ ไม่ต้องกลัว hell yeah ฟินไดมอนด์อยู่ทุกที่อยู่แล้วอยู่ที่นี่แล้ว แน่นอนฟินไดมอนด์ต้องอยู่ในรายชื่อแขกอยู่แล้ว นี่ เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหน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 ถือมันถือมัน ไปไหนไปไหนไปไหน หนีเลย <laughs> หนีเลย ดูเหมือนพวกนายต้องการความช่วยเหลือนะ <laughs> หนีเลยอ่ะเอาอยู่นี่นี่วิ่งเลยกระจอกกระจอก ตบรัวเลยตบรัวเลย ไปลง พวกมันกำลังเข้าสู่ในส่วน VIP หยุดพวกมัน กูเนี่ย VIP กูแขกคนสำคัญของมาดุกเว้ย ว้าว หนีแล้วหนีอ่ะหนีอ่ะกระจอกกระจอกหนี เฮ้ยตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ดูเลือดเลยเรา ล่วงล่วงโอเค จบจบลำโพงเหรอพังไม่หมดอะ ไป เร็วมาเร็วมาที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดในการจัดทำพิธีอะคูสติกที่ยอดเยี่ยม ช่วยเคลียร์พวกแฟนๆของมาดุกแล้วเราจะตั้งแนวรับด้วยกัน ไปจัดการมัน เฮ้ยกูจะตายกูลืมไปกูจะตาย หิวหน่อยหิวหน่อย กว่าจะได้ตัวฮิวเอาละเราพร้อมแล้วทุกคน เราต้องล่อมาดุกมาที่นี่แต่อย่าเร็วเกินไปล่ะ ให้ข้าตั้งตัวก่อน <laughs> ใช้คาถาเหล่านี้มันจะช่วยชะลอมาดุกชั่วขณะ โชคดีนะฟินแต่ก็พวกเราทุกคน นางจะตายเหรอวะ พวกเรามาแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านสนุกคนเดียวกษัตริย์บาวี่ มาลุยกันเลย ส่วนข้าจะอยู่ที่นี่เองคอยกักเก็บปีศาจที่หลงทางไว้ในอ่าวไปจัดการมัน ไป ท่าโหดท่าโหด มันมีแค่แสงขึ้นที่ท่าเราอะไอ้ที่ skill summon เราอะ หมายความว่าไง ไปเว้ยฟิน มาแล้ว <laughs> พวกเจ้ามาดูการแสดงของข้าใช่ไหม เจ้าต่อต้านดนตรีที่มีเสน่ห์ของข้าแต่ฟินเพื่อนของเจ้ามีรสนิยมที่ดีกว่า <laughs> มันพูดงั้นวะกูจะพังโชว์มึงต่างหากแล้ว เพลงนี้มันจะทำให้เจ้าลืมไม่ลงเฮ้ยมาสู้กัน เดี๋ยวฟิน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรมึง มาเผชิญหน้ากับข้าไอ้เจ้าเฟอร์เรลหน้าโง่ เจ้าจะไม่มีวันเข้าถึงตัวมาดุกได้ข้ามศพข้าไปก่อนขี้เฮ้ยมันสะกดจิตมันสะกดจิตไอ้ฟิน หายแล้วชื่อมัน มาสะกดจิตเหรอตบแม่งอยากตบมึงนานแล้ว ความในใจของฟินบาวี อยากตบมึงนานแล้ว ไอ้เหี้ย ล่วงไอ้เหี้ยล่วง โอ้ยหัวข้า ขอโทษด้วยนะเพื่อนขนปุยข้าคิดว่าข้าต้องนอนพักสักครู่ นี่ไงตบไม่ล่วงเลยโอ้จะทำให้กระโหลกนานาของเขารู้สึกบางอย่างใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาสำหรับโชว์ที่พวกเจ้ามาเพื่อมันแล้วล่ะนะ มา ตัวมึงละได้ตัวมึงละ ไปไม่ได้อ่ะต้องรอมันเดินลงมา เฮ้ยเสียงโอ้โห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  เฮียท่ามันแรงวะ เฮ้ยกดผิดกดผิด มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วกระจอกที่หายเลยเราลูกน้องกูตี ว้าวพ่นไฟเอ้ยพ่นไอ้นั่นพ่นคำราม ตายนะตายนะมาดุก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  ดุกลงไปแล้วดุกลงไปนอนแล้ว เอาไม่ตาย มันบังคับเกมมันบังคับดีกว่า โอ้ยเกมแม่งบังคับเชี่ยเอ้ย เหมือนรอให้ไอ้นั่นอ่ะให้อะไรวะ เดี๋ยว ผมมันรอให้เพลง Summoner ไอ้นั่นอ่ะ ให้ลาวิเนียเล่นเพลง Summoner ให้หมดอ่ะให้เสร็จอ่ะนี่ไงตาย เกมบังคับไอ้อะไม่งั้นเราก็ชนะจริงอ่ะ มา หวดเร็วหวดเร็วหวดเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห อ่ะ ตบหน้ารั้วรั้วรั้ว โหสู้ไม่ได้ว่ะ เกมบังคับเกมบังคับนะอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที ป้องกันไว้ป้องกันไว้ มุมขวาบนอ่ะอีกหนึ่งนาที ว้า ไกลแล้วไกลแล้ว เฮ้ยจะถึงเวก้าแล้วถึงเวก้าแล้ว ยังหรอกยังหรอกยังหรอก ลงไปนอน ล้มไปล้มไป กลัวกันไว้หน่อย กันไว้กันไว้18 วิ ไกลแล้วไกลแล้ว ว้าวโอ้ย ทำไมตอนเราใช้ไม่แรงอย่างนี้วะ ไม่ใช่มอนแม่งใช้มันโคตรแรงเลย มานี่ดิ บัฟกูหน่อยบัฟกูหน่อยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโชว์ของเจ้าจบลงแล้วมาดูโทษทีนะมันจะไม่มีอีกแล้วจบสักที ข้าจะกลับไปที่นรกกับเจ้า มานี่เลยมึงมานี่เลย จบครับเปิดประตูมิติแล้ว เมื่อเหล่ามาดุกเข้าใกล้ลาวิเนียบทเพลง Summoner ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหล่าฮีโร่ยืนหยัดเป็นครั้งสุดท้ายแต่ดูเหมือนว่ามาดุกจะแข็งแกร่งเกินไป ทันใดนั้นเองลาวิเนียก็ร้องเพลงของเธอจนจบ และได้เปิดประตูมิติสู่โลกของปีศาจ มาดุกจึงถูกเนเทศไปยังประตูมิติแต่เขาจับลาวิเนียไว้ได้ จบ เมื่อไม่มีผู้นำกองกำลังที่ถูกสาปก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง โอเค สงบสุข เราฮีโร่ของเราก็โผล่มาจากใต้ดิน สู่วันที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง จบบริบูรณ์ จบไปแล้วนะครับผมกับเกม Heroish ใช่ไหมอ่านว่าอะไร Heroes Hero Hero อันนั่นแหละ โอเค 100% 3อันเลยวู้ฮู้โอเคครับ ขอบพระคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ